สวัสดีครับผม โอเค ขออนุญาตปล่อยงานเก็บสักตัวนึงนะ สวยมากตัวนี้บอกไว้ก่อน ตัวนี้ผมเพิ่งขึ้นสายให้นะ ผมขึ้นเป็นสายเบอร์สิบเอ็ดให้นะครับผม เพราะว่าจริงๆกีตาร์พวกนี้ผมอยากจะใช้สายเบอร์สิบเอ็ดอยู่แล้วนะครับผม เพิ่งเปลี่ยนให้สดๆเลย พอดีว่าถอดสายเก่าออก สายเก่าจะเป็นเบอร์สิบนะครับผม ตัวนี้ เอฟ จี เอ้ยไม่ใช่ พูดผิด <laughs> ปล่อยทั้งเสียดาย จริงๆจริงๆตัวนี้ก็ไม่อยากจะปล่อยหรอก แต่ว่างานวินเทจผมไม่ค่อยมีตอนนี้ ปล่อยออกไปหมดแล้ว <laughs> ก็เลยงัดงานเก็บมาขายสักหน่อย ดับเบิลยู สามสิบ Made in Japan นะครับผม เดี๋ยวผมจะลงให้ว่าตัวนี้คือตัวที่สี่ นะครับ ใครได้ ถ้าถ้าถ้าผมบอกว่าสภาพเก็บอะคือ กิฟเลยนะครับผม นะ โอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูสภาพกันเลยดีกว่า คือจริงๆ จริงๆตัวเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรมากลูกค้าเอาไปขัดลูกบิดใหม่แล้วกัน ผมไม่มีเวลาขัดให้นะครับ อ่ะ ผมไล่จากหัวก่อนแล้วกัน ค่อยมาฟังเสียงนะครับ Morris Binding สวย ลูกบิดเดิมๆ นะครับผม คอเป็นมะฮอกกานีไม้เนื้อแข็ง ข้างหลัง Rosewood นะครับ อ่า เต็มที่มันก็เป็นพวกขนแมว สวย ตัวนี้สวยจริง ใคร ตัวนี้ผมจะขอราคานิดนึงนะครับผม ไม่แพงมากหรอก อย่างตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามที่ขายไป ผมปล่อยไป ห้าพันห้าร้อย ตัวนี้ผมให้ไป ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับผม เพราะว่าตัวนี้ผมได้มาแพงนะครับ โอเค ถ้าใครไม่ไหว <laughs> ปล่อยผ่านเลยไม่เป็นไร ผมผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น นะครับผมข้างๆ สวยมาก ไม่มีริ้วรอยเลย ตัวไหนที่ผมบอกว่างานเก็บอะลูกค้าซื้อเก็บเลย ไม่ต้องถามสภาพเลยนะครับผม เนี่ยสภาพเนี้ย นะครับ นางฟ้า ข้างหน้า ไม้มันค่อนข้างที่จะเข้ม เสมอกันนะครับผม โอเค สายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์สิบเอ็ดนะครับผม ทัชชิ่ง อ่า เล่นสบายนิ้ว ไม่สูงไม่ต่ำมากจนเกินไป ไม่เกิน สองจุดห้า แน่นอนนะครับผม โอเค นอกนั้นสวยหมดเลย ผมก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้วเนี่ย ใครได้ตัวนี้ไปถือว่าคุ้มมากเลย อยากให้ซื้อไปเก็บนะ <laughs> ซื้อไปเล่นแต่แต่อย่าไปเล่นในวงเล่าแบบทิ้งขว้างนะ เสียดายของ งานพวกนี้มีตังค์ใช่ว่าจะหาซื้อได้ง่ายๆ ไม่ได้ไม่ได้นะครับผม มีตังค์หาซื้อสภาพแบบนี้ไม่ค่อยได้นะนะครับผม โอเค เดี๋ยวฟังเสียงกันต่อ เสียงนุ่มมาก จริงๆผมเองก็ชอบ Morris อยู่แล้ว ประมาณนี้นะครับผม โอเค ตัวนี้ราคาผมขอนิดเดียว ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับผม ให้สำหรับคนที่พร้อมโอนกับพร้อมมัดจำนะครับ ตัวนี้ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางค่าส่งอยู่ที่ อ่า สองร้อยห้าสิบ ค่าส่ง ลูกค้าไม่ต้องบ่นว่าแพงนะ หนึ่งร้อยแปด กับ สองร้อยห้าสิบ ปลายทางอะไม่แพงครับผม ถ้าใครได้รับสินค้าผมอาจจะรู้กันดีว่าผมจะแพ็คของยังไง คือของพวกนี้เราจะแพ็คแบบหนามากเลยอะนะครับผมกันพวกแตก ผมส่งของมาเนี่ยตั้งแต่ผมเริ่มแพ็คหนา ผมส่งมาประมาณ สอง ปีกว่า ผมไม่เคยแตกหักระหว่างขนส่งเลยนะ ผมส่งเดือนนึงอะผมส่ง สามสี่ร้อย ตัวเลยนะต่อเดือนนะครับผม วันหนึ่งวันละสิบกว่าตัว สิบกว่าตัว โอเค ตัวนี้ผมขอ ห้าพันแปด เอ่อ ห้าพันเจ็ดร้อย พอ อ่า ค่าจะส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเหมือนเดิม ถ้าใครพร้อมมัดจำก็ได้ก่อนเลย ใครพร้อมโอนก็ได้ก่อนเลย ไม่มีการล็อกสินค้าเอาไว้ให้ปากเปล่านะครับ อันนี้ต้องขอโทษจริงๆ ถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าแอดไลน์เข้ามาได้เลย ตามที่ผมลงไว้ให้นะครับผม คุ้มสภาพนี้ผมบอกเลยว่าน้อยมากที่คนจะมีนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกฝ้าบ้าง มีริ้วรอยตรงคอตรงลูกบิดอะไรพวกนี้นะครับผม เอ๊ะผมเห็นรอย อ๋อ ไม่ใช่ ตรงตรงหัวนี้มันจะเป็นพวกขนแมวทั่วไป จริงๆมันแทบจะ ลูกค้าเอาไปทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับผมเอาไปขัดอีกนิดนึง ก็ก็ก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละนะครับผมรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้เลยแล้วก็แจ้งไปเมื่อกี้เลยถ้าเจอในเพจในกลุ่มลูกค้าก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผมถ้าสนใจจริงๆทักแชทโทรมาถามก็ได้ ดับเบิลยู สามสิบ Made in Japan ฝากด้วยนะครับผมสภาพนางฟ้าหายากมากโอเคขอบคุณครับ